สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัว Gigaset นะครับ เอ สี่ห้าศูนย์ นะครับ จะลองทดสอบโดยการเรียกอินเตอร์คอมภายในก่อนนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ วิธีการเรียกนะครับ กด internal อันนี้คือเลขสองนะครับ อันนี้คุยนะครับ กดรับนะครับ ฮัลโหล นี่เปิด speakerphone ได้นะครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มี speakerphone ในตัวนะครับ อันนี้คือการเรียกอินเตอร์คอมภายใน อันนี้วางหูนะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ ถ้าจะเรียกตัวที่สามก็เหมือนกันนะครับ กด internal เลขสาม รับสายนะครับ อันนี้รับสายคือคุยธรรมดา ถ้าเกิดกด speakerphone ก็คือ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม อันนี้มีเสียงด้วยนะครับ speakerphone วางหู อันนี้คือเคสในกรณีที่เป็นอินเตอร์คอมภายในนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายนอก เดี๋ยวผมจะลอง test จากสายนอกเข้ามานะครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สอง สาม สาม อันนี้คือผ่านตู้สาขานะครับ เป็นเบอร์ภายในเบอร์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง โทรออกนะครับ
บริษัท ไอแซค เอ็นจิเนียริ่ง จำกัดสวัสดีค่ะ
เบอร์ภายในเบอร์หนึ่งหนึ่งสองนะครับ
กรุณากดหมาย
เดี๋ยวสังเกตนะครับ ตัวทุกเครื่องจะมีโชว์โชว์ caller ID เนี่ยครับ โชว์ caller ID ทุกเครื่องนะครับ โชว์ caller ID ทุกเครื่อง ผมรับจากเครื่องไหนก็ได้นะครับ ยกหูรับขึ้นมา ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้เนื่องจากเปิด speakerphone นะครับมันก็เลยก้อง
ดูเสียงพี่โท มันใกล้กันด้วยเหรอพี่
ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม อันนี้นะครับคือการ test อันนี้ถ้าเกิดสมมติจะโอนภายในระบบนะครับ ก็กด internal แล้วก็เลขสองนะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ อ่าวางหูยกหูขึ้นมารับ speakerphone ฮัลโหล อันนี้ครับ อันนี้คือโอนภายในระบบสี่เครื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะโอน โอนผ่านระบบ PABX นะครับ กดปุ่ม R อ่า
วันนี้ดิฉันต้องทดสอบการใช้งานจริง
อันนี้จะได้ยินเสียงพักสายของตัวตู้ในระบบนะครับแล้วก็กดเบอร์ต่อ
ก่อนตัดสินใจได้แล้วนะคะ ศูนย์บริการ ไอแซค
หนึ่ง
ซีคอนบางแค
ศูนย์แปด
ไม่ว่าจะเป็นระบบ call center ไอ วี อาร์ บันทึกการใช้งานโทรศัพท์
ฮัลโหล
การบันทึกเสียงสนทนา
อ่าเดี๋ยวผมปล่อยสายนะครับ ปล่อยสายไปก็กดกด
การสนทนาแบบ
ฮัลโหล อันนี้คือโอนผ่าน PABX นะครับ ครับผม เดี๋ยวกรณีที่เกิดเอ่อโอนโอนโอนกลับมาที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งสองครับ อันนี้จาก PBX โอนกลับมานะครับ
วันนี้คุณสามารถทดสอบการใช้งานจริง ก่อนตัดสินใจได้แล้วนะคะ
จะดังทุกเครื่องนะครับ
ซีคอนบางแคไม่ว่าจะเป็นระบบ call center
ยกหูรับ งอหูแล้วครับ
บันทึกการใช้งาน
ฮัลโหล อันนี้คือโอนเข้ามาภายในระบบของตัว สี่ ตัวนี้นะครับ อย่างกรณีถ้าเกิดโอนโอนเข้าไปใน ภายในกลุ่มของ Gigaset นะครับ กด Internal เลขสอง สมมุติว่ากรณีเบอร์สองไม่มีไม่ไม่อยู่นะครับ จะดึงกลับมานะครับ ฮัลโหล ก็กด Internal ดึงกลับมานะครับ อันนี้คือภายในระบบ อันนี้ก็ การทดสอบก็จบลงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ